นี่คงกับคงแน่ปะ โค้งสุดท้ายของพ่อหมอนะครับเนาะ หมอดูตาทิพย์หมอดูแม่นๆเมื่อว่าเจ้าดูเลดูหมอแม่นบอกเลขกะแม่น
อื
โอ
อืม
ม
้
เก้า
โค้งนี่โค้งนี่
9779อยู่หั่นติ
เออเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้าอยู่หันมาเก้าอย่างเดียวอยู่หัน
อืม
เพิ่นจะบอกอะไรได้พอเราบอกอยู่ได้เหมือนแล้วว่าเดือนนี้บัดเดือนแล้วว่ะ
อืม
อืม
เก้าวัดเดือน
แม่น
โอ้
ก็ยังเนาะฝันเนาะ
ครับผม
มาเก่าคือเก่าอยู่
โอ้งวดนี้ก็ได้
อืม
โอ้ผู้ใด เก่าติดต่อกันมาสองสามงวดแล้วสิพ่อเพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม มันสิเป็นเก้าตัวใดบาทนี่เนาะครับเนาะมันสิเก้าเก้าตัวเก้าบ่ล่ะครับ FC
เอา มาตาม
ติดตามพ่อคุณพ่อเบิ่งครับ
เป็นไปได้
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เป็นไปได้เบิดเลยเนาะฝันเนาะ
ครับผม
อืม
พ่อฝันว่าไดก่อนฮะ ส่วนตรงหมดไหมพ่อ
ฮะ
พ่อฝันไหมบ่
ฝันว่าพ่อกับแม่ฝันเห็นพ่อกับแม่
โอ
อืม้แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่ก่อนน่ะ
ครับ
ครับผม
นั่งเฮียงกันอยู่เทิงเฮียน
โอ
อยู่บ้านเก่าเด้ไปบ้านเก่า
้
ครับ
ครับ
อืม
แล้วมันก็สิมีตัวเก่าแล้ว
หืม
อืม
เก่าที่มันออกแล้วน่ะ
ครับผม
ครับ
โอ้ ฝันว่ากลับบ้านเก่า
แม่น
กลับขึ้นไปเฮียนเก่าหม้องเคยอยู่
โอ้ยบ้านเกิดพุ่นแหล้ว
บ้านเกิดเลย
บ้านเกิดเมืองนอนเลยบัดนี้
นั่งเฮียงกันอยู่ว่าได้เว้าได้ถาม
ครับ
ไปย่างเข้าบ้านก็ได้เห็น
ย่างเข้าไปเลยเห็นนั่งเทิงเฮียนเฮียงกันลงซ่องอย่าง
พ่อ พ่อกับแม่นั่ง เฮียงกันซองรองเลย
แม่น ก็ตีใส่ตัวเก่าแล้วบ้านเก่าเนาะ
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนก็ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ครับ
วันนี้เขามาเห็นอีก
อืม
แต่เก่ามันก็เป็นเก้า
ครับ
ครับ
ตีใส่แค่9977
อืม
<laughs> 977
ตีใส่99กับ77
ครับ
โอ้ครับผม
มันออก97ซั่นตัวบาด
เออ
อ่า
อืม
โอ
อืม
บาด้นี้เลขก็สิมี บ่91ก็97
โอ้ตัวเก่าอีดี
91
มา
ตัวเก่าทั้งสองเลยว่ะพ่อ
อืม
มันสิเก่า
ครับผม
ก็เพราะเพิ่นมักก็ 91พี้ล่ะ
91กับ 97
ครับผมโอ้ยเก้าหนึ่งตัวเก่าครับ FC ครับ
แต่ขึ้นอยู่บนเด้อ
เออคิดว่าอยู่บน
แม่น
กลับหัวไปบ่พ่อก็เป็น16บ่
ฮะบ่กลับ
ปะโตพี่
โอ้ ของพ่อนี่เราบ่กลับ
มั่นใจหักกระดาษได้พอนะพอแล้ววันนี้พี่น้อง
โอ้
ไม่ต้องกลับหรอก
91 นะ
ครับ
อืม
โอ้
ก็เอา79
91กับ79
79
ครับโอ้โอ้สุดอันที่ว่า890นี่เดี๋ยวพ่อ
ชุดล้านแตกตัวนี้
อืม ที่เขาคลิปแรกเขาลงไป
890ก็ตีไปหั่นละ
โอ้ครับผมอืม
อ่า
ตีใส่ตัวนี้ล่ะ
เอาง่ายๆก็ขึ้นแต้มหนึง
แต่มาฝันรุ่นน่ะ
ครับ
ฝันว่าได้ขับรถคันอยู่เฮียน
อืม
ครับ
ไป มันลงไปขวมว่าซั่น
อ๋อ
โอ้
เลขมัน2787
อืม 2787 278 2787
ทะเบียนรถ
เออ
ครับผม
ก็
อืม
2787ติพ่อ
แม่น
อืม
อืม787
อืม278 287
แนวนอนฝันหลาย
ครับ
อืม
สองสองอิหยังก็ว่า
278 28
2787
อืม
เลขมันสิกลับบ่ ฝันในรถขวมเด้
โอ้ลดความ
ครับผม
คว่ำ
เออ
อืม
มันตีใส่91มันสิเป็น19บ่
อื
โอ
หรือ 79
ม้ อืม
เลขมันถือแล้วล่ะแต่ว่ามันสิออกตัวใดอยู่ในนี่ล่ะ
เปลี่ยนแปลง ครับ แล้วมันสิกลับไปกลับมาตัวใดวะติ
แม่น
อืม
มีนี่นี่แหละบ่พ่อ
ก็ ตีใส่แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นตายแล้วมันเป็นศูนย์มันก็ออก990งวดนั้นก็หลาย
ครับผม
แม่น
ครับ
บ่ตีใส่ว่าเพิ่นตายบัดนี้ก็
อืม
เอาตายนำแน่
อืม
อืม
ตัวไหนพ่อ
นะ เอา097ไปนั่นน่ะ
097
อืม
ตัวเก่านี่บ่พ่อ
091เสีย
091นั่นบ่
091 097อันตัวเดียวกับกดกลับขึ้นกับลง7กับ9อืม
แม่น สิซื้อได้บ่ล่ะเท่านั้นล่ะเลข
ครับผม
อืม
ย้านเขาอั้นนะ
อืม
091
อืมแต่ว่า90เพิ่นก็ให้แต่ต่องวดแล้ว
อืมต่องวดแล้ว 90
90 ของพ่อ
90กับ99
พ่อก็เลยคือว่าเลข ออกงวดที่ผ่านมาน่ะ
เออ
อาจจะมาออกอีก
แม่น
อืม
อืม
เลขอะต้องขึ้นบนเลข
ครับ
ที่อยู่ล่างมันย้านขึ้นบนหรือ91น่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ผม
ก็ย้านมันเป็นอยู่บนตัวเก่าเพราะเลขไปบ้านเก่าก็
ครับ อืม
97กับ91นี่กลับเอา
ครับผม
ครับ
โอ้คืออยู่ได้นี่เลย
อยู่ในนี้ละ แต่เลขล่างให้ได้เด็ดไปเลยตัวเดียว15
แคน
15
โอ
เป็นแขนพี่น้อง้
บาทนี้
15แค่นี้วงกลมเลยบ่พ่อ15 ล่าง
อืม
แม่น
เอาหนึ่ง
ล่าง
แขนตัวใหญ่ๆบ่
อื
เอาวงกลมแค่นๆ15แต่ว่าหากับติด
ม
บ่แก้ดอกฝันมันบ่เป็นแนวแก้
โอ
อื้ ม เอาไปโตไปเลย
แม่น
ป่าโตพี่น้องเลย
มัน ฝันบ่แม่นแนวสิแก้ มันน่าเกลียดว่า
โอ้
นะ ฝันน่าเกลียด
อืม
อืม เอาแขนล่าง15
แม่น 15เลย
หานะ
โอ้15เลยพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยว
มาดีเลยพี่น้อง
ผู้ใดติดตามพ่อหมออยู่
เลขตัวนี้
เน้นๆเลยเน้นๆเลย
พี่น้อง
กระแสมาดีเลยเลขตัวนี้
อืม
อืม
15โคโล
อืมล่าง
ฟันขาดฟัดเลย
อืม
นะว่า
อืม
ส่วนสามตัวก็มี
ตัวเดียวโคโล
091
อืม
อืม
กับตองวัดมากกับ08เอ้ย890
คนโทรมาหลายอยู่ฝันเกี่ยวหลายอยู่
โอ
ครับผม
้
โอ้โธ่ มันเป็นสิล้านอยู่นี่บ่พ่อ
ฝันเกี่ยวหลาย
บ่ได้ก็โทรมาลูกข้าว่า ซุ่มมาดูดวง
โอ้ฝันเกี่ยว
เขาฟันเกี่ยว
ฝันเห็นทั้งสั่นจังซี่อยู่หั่นล่ะ
โอ้บ่แม่นเงินล้านสิอยู่นี่บ่พี่น้อง
อืม
เลขมันสิเข้าหรือมันสิมาตัวเราว่าซั่นแหล้ว
อืม อืม
พ่อก็ได้ เอาสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้องแคน15ล่าง
อืม อืม
เน้นล่างอย่างเดียว
วงกลมหมึงกึ่ง
อืม
กลมยังล่ะอาจารย์แหละ
ตัวเดียวขอหรอ
แม่น บ่กลับหัวมันเลย
ปะโต้
ก็ต้องกลับเลย
มันใจคักขนาดนี้พี่น้อง
เออ
แม่น
มีที่มาอยู่พี่น้อง
แล้ว
กระแสมาดีเลยพี่น้อง3งวดที่ดีเลยเด้
จัง
อ่า
อืม
ไล่มาจาก 90เนาะ
มัน เคยฝันเคยออกเคยได้
ครับ
ก็นานแล้วเขาก็มาฝันอีก
อะไรครับ โอ้
รูปนี้
ถ้าเขาแล้วเขาเงี้ยเขาบอกเนาะ
คือบ่คือกันเลย
แม่น
ฮะ
บ่คือกัน
จังหวะ
เลย
อืม
อันนี้เก่าเลย
เออเอาเลขตัวเก่า 890
อันนี้ตรงวดชุดตรงวด ชุดตรงวด
สรุปเรียกว่าต้องให้เมืองเบิดเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
เออ
อืม
เนาะ
เนาะพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังเบิดแล้วดิพิจารณาเอา
แม่น
อ่า
ให้พิจารณาดูเอา
แม่น
นี่ชุด
ตัวเน้น
ต้องวดกับชุดโค้งชุดไทาย
อ่า
อ่า
ชุดเน้น
ฟันขาดได้โค้งชุดไทาย
อืมฟันขาด
น่ะ
อืม
มันก็ฝันนะคืองวดก่อนน่ะฝันเห็นช้างเก้าตัว
โอ้
ครับผม
ย
ก็ไปตีนับมันก็มึงมีเก้าตัว
อ่า
เอ้า ฝันเห็นช้างมันจะเป็นเจ็ดเพราะว่าตำราหนึ่ง
ครับ
เออ
ตำราหนึ่งมันก็เก้าอยู่แล้วก็นับมันเก้าตัวบ่เอาใส่กันที่ไปเอา7799ไปใส่
อืม <laughs>
โอ
อื้ ม
แขนเป็นแขนพี่น้อง
อืม
ล่างตัวเดียวขอรอหนึ่งหาเท่าไหร่
อืม
ตัวเด่นคือ15
อืม
แต่ว่าบนชุดบนนี่พ่อมันใจ097นี่บ่
แม่นเพราะเพิ่นอยู่ทั้งเฮียน
เพิ่นอยู่เทิงเฮียนเอาพี่น้องเดี๋ยวแอดมิเจี๊ยบขีดเส้นใต้ให้
โอ้ย เห็นเพิ่นอยู่ข้าง
ครับ
บนบ้าน
097มาโค้งสุดท้าย
เอ้า มาฝันว่า15นี่มันต้องอยู่ล่างตัว
โอ้
15
ครับ
097พี่น้องไปตาเหรียญเอาได้ 097นะพี่น้อง
อืม
แล้วเสีย790เลย แต่พี่น้องไปพิจารณาเอา
อื ม
แนวฝันน่ะหมอก็บ่ได้คิดลามกกับผู้ใด
โอ
ครับ
ฝันลามกนะมัน
้
โอ
ครับผม
ก็เลยบ่อยากแก้
ค่ะ
้
ฝันก็คือฝันนะ
บ่ได้คิดแนวจังซี่ แต่มันฝัน
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาเนี่ยพี่น้องเอาแขนๆคือ
โอ้
แม่น
15โลดเนาะพ่อ
ครับ
แม่น
คือ
อืม
เว้าเป็นยังไงก็ฝันมักฝันชอบขนาดแต่ว่าหั้งบ่สมควรเว้าเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยบ่แม่นหมอซั่นที่เขาสิว่าผู้เขาได้ยินนะ
อ
ครับผมื
ม
บ่ว่าแต่หมออยากฝันผู้ใดก็อยากฝันคือกันล่ะครับ
อืม
ฝันอยู่ฝันกินเพิ่นเอิ้น
บ่
อืม
บ่ได้ <laughs> บ่ได้คิดบ่ไหวแล้ว
เออเออ
อืม
คิดยังบ่คิด
คิดว่าบ่คิดบ่พ่อ
แม่น
อืม
อืมครับผมอืม
ให้เฮงๆรวยๆ
แต่มันถึงฝันไปเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
อืม
097นะเด่นบนแล้วก็ล่าง15
อืม ครับผม
ฝากตอน FC แฟนช่อง
อืม
โอ้ลืม
ฮะ
ทุกคนทุกคนได้เพียงเด้อ
อันถาม 255055นี่มาจั่งใดฮึ
อืม ฝากตอน FC ทุกคนทุกคนด้วยขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับ
เออเอา
5505
ครับ ลืม
ไปเสี่ยงแรก
อ่า
อืม
ไปเสี่ยงซุมนี้ล่ะ
ครับ
อ่า
ก็ยัง
อืม
เขาเอาเงิน1,000มาให้
โอ้
โอ
อื้ มใบ 500
ที่ไปที่มาลืมอืม
อ๋อเงินผัดใบ500 2ใบ
ตั้งแต่ตองวดเด้อครับเด้อ
อืม
อืมตั้งแต่ต่องวด
FC ครับมา
อืม
นะอาจารย์ขยาย
เอาว่าซั่น เจ้าฝากข้อยไปซื้อยาว่าซั่นเอา
เออ
ฝากแต่หึงเนาะซั่น
อืม อื
ในฝันนี่
ม
ครับผม
เอาขึ้นไปไปซื้อเอาข่อยบ่ได้ไปไปซื้อเอาเจ้าว่าซั่นยาสูบ
อื
อืมครับ
ม
ข่อยบ่ได้ไปตลาดไทยอีสาน
โอ
ยาสู้บจะไทยอีสานนะ
โอ
ครับแม่นอยู่ครับผมอื้มอืม
ยาสูบ
อืม ก็เลยมีอั่น
เอาว่าซั่น
ก็เลยมี25กับ50กับ55
แม่น
มันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ก็เลยขยายออกไปแล้วก็เลยหลายตัว
อืม
มันไม่ได้ถือเลขแล้ววะก็บ่ตีใส่เลขดอก
เออ
อ่า
เขาเอาเงินมาให้ดิ
เลขแล้วเลย
ครับผม
โอ้ได้เงินได้ทองแล้ว
อืม
แม่น
คือว่าเลขนี่ตัวนี้แหละแม่นบ่พ่อ
แม่น
บาทนี่เอา ตัวนั้นคือ ตะตีไปหลายอันหลายอย่างเนาะ
อ่ะ
อืม
ว้ายฝันหลายเนาะ
แคปภาพพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ของคุณพ่อ
แต่ว่าไม่เห็นนะคะสำหรับแนวทาง พ่อหมอ
อืม
ดูเทวดานะคะ เฮงปังรวย
หมอดูตาทิพย์
สวัสดี
หมอดูเทวดา
ซุ่ม
ครับผม
วิ่งก็ให้เก้าไปคือเก่า
โอ
โอ้
้
เก้า
ตัวเดียวเก้าเนาะพ่อ
ตัวเดียว
นี่ละงวดที่หาวิ่งเก้า
ตัวเดียว
<laughs>
โอ
เก้า
ใครที่ช้อบตัวเดียวแล้วพี่น้องได้จับเลย
ตัวเดียวเก้านะคะตัวเดียวเก้า
เก้าอีกเช่นเคย
เก้าเช่นเคยเก้ายังอยู่
จ้า
อืม
เอาเขียนไว้ได้เป็นยังไงเก้าก็ได้
อืม
โอ้สิบ่ฮอดปีใหม่จักคุมื้อเนาะ
ครับเก้าไม่หนีไปไหนเก้ายังอยู่ครับพี่ครับ
เก้า อ๋อตัวเดียววงกลมเก้าก่อนพี่น้อง
อืม
เอา มากระจัดขัดกับผ่านเนาะครับ
อืม
ค่ะ
เนาะครับผม
ตามนั้นพี่น้องเนาะขอให้มีโชคมีหมานำกันครับ
ครับ